โอ้โห ดูดอกไม้ยามราตรีสิครับ สวยงามมากครับ อยู่หน้าบ้านครับผม ปลูกมาตั้งนานเพิ่งจะเห็นออกดอกครั้งแรกครับผม สวยงามจริงๆ คือดอกพลับพลึงด่าง ใบเขาจะออกลายๆนะครับผม เป็นตระกูลพลับพลึงครับผม แต่บางคนเขาก็เรียกสายสะพายนายพล โอ้ไม่นึกว่าเขาจะออกดอก เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับ นี่ใบเขาจะออกมีเส้นขาวๆตรงใบข้างๆ ใบเขาสวยมากครับผม สวัสดีครับ วันนี้พามาชมดอกไม้ยามราตรีครับผม ดูสิ ปลูกมาตั้งนานครับผมดีใจมากเลยพออากาศเย็นปุ๊บเขาออกดอกมาเลยครับผม สวยงามมากครับ ดอกเขาจะหอมอ่อนๆ นี่ เป็นไม้ตระกูลพลับพลึงครับ บางเขาเอามาตั้งชื่อใหม่ เป็นสายสะพายนายพล หรือที่อื่นเขาเรียกยังไงก็ไม่ทราบครับผม แต่คนที่เขาให้มาเขาเรียกสายสะพายนายพล ดอกสวยครับผม แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ น่าปลูกมากครับ นี่ต้นเขายังใหญ่ไม่เต็มที่เลยนะครับ ดูสิ นี่มีแตกต้นอ่อนมาด้วย สวยงามครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยครับผม วันนี้ก็มาชมดอกไม้ยามราตรีครับผม สวยงามมากครับผม ดูสิ ช่วงนี้อากาศเย็นครับผม ต้นไม้ดอกไม้ไม้ประดับก็จะออกดอกสวยงามมากครับ เป็นไม้ตระกูลพลับพลึงครับผม ก็เป็นไม้มงคล อีกชนิดหนึ่งเหมือนกันครับที่นิยมปลูก ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับ